ราชาโจรสลัดตกบัลลังก์นามว่า Gangplank เป็นที่เกรงกลัวไปทั่วทุกหนทุกแห่ง เพราะความคาดเดาไม่ได้ และความป่าเถื่อน ไม่ว่าเขาจะไปที่ใด ความตายและหายนะ ก็ติดตามเขาไปที่นั่น และเป็นที่มาของชื่อเสียงกับคำร่ำลือ ชนิดที่ว่า แม้แต่กลุ่มที่ทรหดที่สุด ก็เกิดความเกรงกลัว เมื่อเห็นเพียงเงาลับๆ ของสำเภาดำบนขอบฟ้า เพราะความร่ำรวยของเขาได้มาจากการออกล่าเรือในเส้นทางการค้าขายของทเวลซี ทำให้ Gangplank ได้สร้างศัตรูที่แข็งแกร่งมากมาย ที่ไอโอเนีย เขาได้ทำให้ Order of Shadow ที่อันตรายโกรธเกรี้ยว หลังจากที่เขาได้ปล้นสะดมวิหารของ Jagged Knight และว่ากันว่าตัวนายพลใหญ่แห่งน็อกซัสเอง ก็ต้องการฉีกร่างของ Gangplank ให้เป็นชิ้นๆ หลังจากที่โจรสลัดผู้นั้นได้ชิงเรือไวเทนซึ่งเป็นเรือรบส่วนตัวของสเวน และความภาคภูมิใจของกองทัพเรือน็อกซัส แม้ว่า Gangplank จะสร้างความโกรธแค้นให้กับศัตรูมากมาย แต่ก็ยังไม่มีใครสามารถจัดการเขาให้ได้รับโทษ แม้ว่าจะมีการส่งนักฆ่า นักล่าค่าหัว และแม้แต่กองทัพทั้งกองเพื่อออกตามล่าตัวเขาก็ตาม เขามีความสุขอย่างร้ายกาจที่ได้เห็นประกาศเรียกค่าหัวของเขาขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ และไม่เคยลืมที่จะตอกใบประกาศเหล่านั้น บนกระดานค่าหัวที่ Bilgewater ให้ผู้คนได้เห็นทุกครั้งที่เขากลับมายังท่าเรือ พร้อมกับเรือของเขาที่อัดแน่นไปด้วยทรัพย์สิน ในเวลาปัจจุบัน Gangplank ถูกโค่นลงจากบัลลังก์โดยแผนการของนักล่าค่าหัวมิดฟอร์จูน เรือของเขาถูกทำลายโดยที่ทั้งเมือง Bilgewater ได้เห็น ลูกเรือทั้งหมดของเขา ตายพร้อมกับภาพลักษณ์แห่งความอมตะของเขา ทันทีที่พวกกลุ่มอันธพาลนั้นเห็น ว่าแม้แต่จอมโจรสลัดก็มีจุดอ่อน กลุ่มใน Bilgewater ก็เริ่มลุกฮือ การต่อสู้ระหว่างกลุ่ม เกิดขึ้นเพื่อแย่งชิงอำนาจการควบคุมเมืองท่า แม้ว่าจะได้รับบาดเจ็บสาหัสจากแรงระเบิด Gangplank ก็ยังมีชีวิตอยู่ เขาได้รอยแผลเป็นสดใหม่หลายแห่ง และแขนเหล็กที่ประดิษฐ์ใหม่เพื่อแทนที่แขนเดิมที่ขาด ในตอนนี้ เขามุ่งมั่นที่จะสร้างกำลังของเขาใหม่ ทวงคืนสิ่งที่เขามองว่าเป็นของเขาอย่างชอบธรรม และลงโทษทุกคนที่บังอาจหักหลังเขาอย่างไร้ความปราณี กัปตันสงครามของน็อกซัสร่างสูงใหญ่ ยืนสั่นและปล่อยขวานหลุดมือ เมื่อ Gangplank ดันดาบสั้นของเขาให้แทงลงลึกเข้าไปในลำคอของชายผู้นั้น เลือดแตกฟองจากริมฝีปากของนักรบผู้นั้น ในระหว่างที่เขากำลังพูดคำสบถที่ไร้เสียง Gangplank กระชากดาบของเขาออกให้เป็นอิสระอีกครั้ง แล้วผลักชายที่กำลังตายลงพื้นดาดฟ้าเรือ เขาทรุดตัวลง เกราะหนักที่เขาใส่ส่งเสียงกระทบดัง เลือดของเขาผสมปะปนกับน้ำทะเลที่กระฉอกทั่วพื้นดาดฟ้าเรือ ตัวเรือสีดำทมิฬของเรือ Gangplank เรือทั้งสองถูกยึดให้อยู่ด้วยกันด้วยตะขอและเชือกลากเรือ Gangplank กัดฟันสีดำสลับทองเพื่อข่มความเจ็บปวด พวกน็อกซัสเกือบเอาชนะเขาได้ แต่ไม่ว่าอย่างไร เขาก็จะไม่ยอมให้ลูกเรือเห็นความอ่อนแอ เขาพยายามขยับริมฝีปากให้มีรอยยิ้มอันโหดเหี้ยม ทั้งลมและสายฝนสาดผ่านใบหน้าของเขา เขาหันมองไปรอบๆ เพื่อสำรวจพวกน็อกซัสที่เหลือ เขาได้ท้าสู้กับกัปตันของศัตรู และชัยชนะของเขาทำให้ความมุ่งมั่นในการต่อสู้ของพวกที่เหลือลดลง เรือลำนี้เป็นของข้าแล้ว Gangplank คำรามด้วยเสียงที่ดังจนแม้แต่ลมพายุ ก็ไม่อาจกลบคำพูดของเขา มีใครจะคัดค้านอะไรไหม หนึ่งในกลุ่มน็อกซัส นักรบร่างยักษ์พร้อมรอยสักของลัทธิ เลือดบนหน้าและชุดเกราะหนาม จ้องมาทาง Gangplank พวกข้าคือบุตรแห่งน็อกซัส ชายผู้นั้นแผดเสียง พวกข้ายินดีสู้จนตัวตาย แทนที่จะปล่อยให้เดนอย่างเจ้าได้ครอบครองเรือลำนี้ Gangplank หน้าบึ้ง แล้วยักไหล่ ฟังดูเข้าท่า เขาตอบ แล้วหันหลังกลับ Gangplank ส่งสัญญาณให้กับลูกเรือของเขาด้วยรอยยิ้มอันดุร้าย ฆ่ามันให้หมด เขาคำราม เผาเรือของพวกมันให้มอดไหม้ลงสู่ทะเลช่วงแถมตอบ โอเคก็มาถึงช่วงสุดท้ายของเรานะครับ เป็นช่วงแถมตอบนะครับ วันห้าคอมเมนต์ แล้วก็จะสุ่มคอมเมนต์นะครับ จากคลิปเก่าๆ ด้วยเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งเราจะไม่บอกชื่อนะครับ เพราะเขาไม่ได้จ่าย เล่นมุกนี้กี่ครั้งแล้วเนี่ย โอเคครับ เราไม่รอช้าไปที่คอมเมนต์แรกกันเลยครับผม เกาะแห่งเงานี่ที่เดียวกับที่เทพแมงมุมยุปะคะ ก็ใช่ครับผม เป็นที่ที่เดียวกันครับ ถ้าสงสัยว่าเทพแมงมุมนี่หน้าตาเป็นยังไงก็ลองเข้าไปที่แมปของ Twitch Tree Line ครับผม นี่ Accent ก็มา โอเคไปที่คอมเมนต์ต่อไปครับ คอมเมนต์ที่สอง พี่ครับ เวลาเล่น lol เนี่ยส่วนใหญ่ damage หลักของทีมจะอยู่ตำแหน่งไหนล่ะครับ damage หลักจริงๆก็ควรจะเป็น เอ ดี ซี นะครับ damage ในช่วงแรกนี่จะไปอยู่ใน mid lane ซะส่วนใหญ่ครับ แล้วก็ช่วงท้ายเกมนี่ damage หลักๆเลยก็จะเป็น เอ ดี ซี แล้วก็ตามมาด้วย mid lane ครับผม โอเคไปที่คอมเมนต์ต่อไปครับ คอมเมนต์ที่สาม ช่องกาดิอุสเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ครับผม นี่ช่องกาโวครับ <laughs> ไม่ใช่ นี่ช่อง UNTADZ โอเค โอเคครับ ไปที่คอมเมนต์ที่สี่ครับ มันมีจุดเปลี่ยนเล็กน้อยที่ทำให้ทั้งสองคนเข้าใจผิดกันนะครับ อาเซียตั้งใจจะปกปิดเรื่องปลดปล่อยทาสไว้เป็นความลับไม่ให้ใครรู้แม้แต่เซอราด แต่เซอราดดันไปทวงสัญญาตอนที่อาเซียยังไม่พร้อมต่อหน้าพวกขุนนาง ก็เลยโดนอาเซียด่ากลับมา เลยทำให้ความภักดีที่มีให้ตั้งแต่ยังเด็กมันดิ่งลงเหว เซอราดเลยวางแผนก่อกบฏตั้งแต่ตอนนั้นครับ วงเล็บ ฟังประวัติเซอราดแล้วจะเข้าใจครับ อืม ใช่ครับผม ก็ <laughs> ก็ตามนั้นเลยครับ <laughs> ยังไงก็ติดตามผลงานต่อไปครับผม โอเค ไปที่คอมเมนต์สุดท้ายครับ คอมเมนต์ที่ห้า ผมฟัง อี พี หก ติดเลยครับ สนุกมาก ชอบมากครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณมากครับผม ก็จะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆครับ แล้วก็จะพยายามพัฒนาฝีมือในการตัดต่อไปเรื่อยๆครับ ยังไงก็ติดตามผลงานต่อๆไปด้วยนะครับผม โอเคก็จบไปแล้วนะครับ กับช่วงแถมตอบวันละห้าคอมเมนต์นะครับ ก่อนจากกันไปก็ขอฝากเพจไว้นิดนึงนะครับ ก็เข้าไปกดถูกใจไว้ที่เพจ UNTADZ นะครับผม โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดเครื่องหมายระฆังนะครับ การแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า จี จี ครับ
Smoke weed every day. Smoke weed every day.